สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV กลับมาพบกับความเคลื่อนไหวของ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เพื่อนๆทุกคนน่าจะรอคอยกันครับ เมื่อทาง Apple ได้ประกาศการวางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยหลังจากที่มีการคาดการณ์มาก่อนหน้านี้วันต่อวันเลยนะครับ ว่าจะมีการวางขายกันเมื่อไหร่ นับจากวันที่เริ่มเปิดขายในประเทศกลุ่มแรกๆ ก็ราวเกือบๆครึ่งเดือนแล้ว ล่าสุดก็ได้เฮกันทั่วหน้าครับว่า 31 ตุลาคมนี้ครับ ได้ยลโฉมกันอย่างแน่นอน โดยเนื้อความดังกล่าวครับ จะมีการบอกถึงวันวางขายในประเทศต่างๆครับ ยกตัวอย่างเช่น 24 ตุลาคมครับ สาธารณรัฐเช็ก มอลตา โปแลนด์นะครับ หรือว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ แต่ที่พลาดไม่ได้ครับ ก็คือ 31 ตุลาคมครับ มีหลากหลายประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นโครเอเชีย เอสโตเนีย กรีซนะฮะ ฮังการี ไอร์แลนด์ครับ และที่สำคัญมีหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย โดยช่องทางการเปิดขาย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ก็จะมีทั้งจาก AIS dtac แล้วก็ TrueMove H นะครับ 3 เครือข่ายยักษ์ใหญ่ของประเทศ รวมถึงผ่านหน้าเว็บ Apple Store ออนไลน์ด้วยนะฮะ ยังไงก็รอชมข่าวเพิ่มเติมจากทีมงาน SPECPHONE TV ได้ครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE TV ก็กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารกันครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ